สวัสดีครับพี่ช็อกโก้นะครับมาเจอกับพี่ช็อกโก้กันนะครับในรายการเรื่องเล่าจากสกุชชี่นะครับซึ่งในวันนี้นะฮะพี่ช็อกโก้นะครับจะพาน้องๆมารู้จักกับสกุชชี่ให้มากขึ้นนะครับด้วยการไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของสกุชชี่ว่าเขาคืออะไรทำมายังไงเริ่มมาจากที่ไหนและที่สำคัญนะครับว่าไอ้ที่เราบีบๆกันทุกวันเนี่ยผลิตมาจากที่ใดบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของสกุชชี่พร้อมกับพี่ช็อกโก้เลย หากพี่ช็อกโก้จะเล่านะครับก็คือหากจะบรรยายแบบกว้างๆคงจะอธิบายได้ว่ามันคือของเล่นนะครับของเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีรูปร่างหน้าตานี้หลายแบบมากๆเลยนะครับทั้งเป็นผลไม้ตุ๊กตาขนมปังเบเกอรี่นะครับแต่ส่วนใหญ่นะฮะจะนิยมออกมาในรูปแบบของขนมหรือว่าของตุ๊กตากันเป็นหลักนะครับมีหลายขนาดด้วยกันนะครับตั้งแต่ขนาดเล็กๆเลยจนถึงขนาดใหญ่มากมานะครับแล้วก็นิยมทำเป็นพวงกุญแจด้วยหรือขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ใช้เป็นของเล่นลักษณะนุ่มๆคล้ายฟองน้ำซึ่งในความเป็นจริงนั้นมันก็คือฟองน้ำชนิดหนึ่งนั่นเองคล้ายฟองน้ำแต่งหน้าธรรมดาของสาวๆนี่แหละครับเด็กๆมักจะนิยมเรียกมันว่าสกุชชี่หรือเจ้าสกุชชี่นะครับแบ่งได้เป็นสองค่ายใหญ่ๆตอนเริ่มเล่นนะครับโดยค่ายแรกนะครับมาจากสิงคโปร์นะครับโดยมีชื่อแบรนด์ว่า Breadou นะครับค่ายนี้เกิดจากนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ที่ต้องการสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าโดยนำไอเดียจากการทำเบเกอรี่มาสร้างเป็นงานอดิเรกสกุชชี่จึงมีลักษณะคล้ายๆกับขนมปังเบเกอรี่ต่างๆขนมเค้กแยมโรมาการองและมีหน้าตาที่น่ารักด้วยมีการเติมแต่งให้หน้าตาขนมเหล่านั้นออกมาในรูปแบบของการ์ตูนอีกด้วยนะครับจึงทำให้สกุชชี่จากค่ายนี้เป็นที่นิยมได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงยี่สิบห้า เหรียญแล้วแต่รูปแบบนะครับสกุชชี่ค่ายที่สองนั้นมาจากฝั่งญี่ปุ่นนะครับส่วนมากจะเป็นสินค้าลิขสิทธิ์มาจากตัวการ์ตูนจากดิสนีย์ซาริโอ license เป็นหลักนะครับซึ่งจะมีความหลากหลายมากกว่าทั้งรูปตัวการ์ตูนผลไม้เบเกอรี่และก็ของกินทั้งลักษณะการใช้งานที่มีหลากหลายพวงกุญแจตัวห้อยมือถือที่รองเมาส์เคสโทรศัพท์ตุ๊กตาตั้งโชว์ด้วยความหลากหลายและได้รับความนิยมจากตัวการ์ตูนต่างๆทำให้สกุชชี่จากค่ายดิสนีย์ไม่แพ้ค่ายของสิงคโปร์เลยครับแล้วก็ในปัจจุบันนั้นได้มีสกุชชี่ออกมามากมายหลายอย่างอย่างเจ้าแม่สกุชชี่ไอบลูมซึ่งน้องน่าจะรู้จักกันนะครับที่เป็นสกุชชี่เบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับส่วนแหล่งผลิตของสกุชชี่ทั้งสองนะครับจะเกิดจากประเทศจีนเป็นหลักนะครับซึ่งก็รู้ดีนะฮะว่าประเทศจีนนั้นเขาผลิตได้ทุกอย่างตั้งแต่เรือรบยันไม้จิ้มฟันนะฮะไม่เว้นแม้แต่ยานอวกาศเขาก็ผลิตมาแล้วดังนั้นสกุชชี่จึงไม่ยากเลยที่จะกำเนิดและผลิตจากโรงงานในประเทศจีนแล้วก็ทั้งนี้ก็สกุชชี่นั้นมีคุณภาพหรือว่าคุณสมบัตินั้นตามเกรดคุณภาพและราคาของสินค้าด้วย ดังนั้นนะฮะสกุชชี่นะครับก็เหมือนเป็นของเล่นของเด็กยุคปัจจุบันนะครับที่น้องๆเนี่ยชอบเล่นสะสมเก็บกันแต่ก็อย่าลืมนะครับให้เล่นกันในความพอดีเล่นไม่เดือดร้อนผู้ปกครองและที่สำคัญเล่นให้มีความสุขนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องแรกกับประวัติของสกุชชี่นะครับผมว่าน้องทุกคนคงจะชอบกันนะครับพี่ช็อกโก้นะครับก็อยากจะฝากนะครับว่าถ้าใครอยากให้พี่ช็อกโก้มาเล่าเรื่องบ่อยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะครับบอกว่าอยากให้พี่ช็อกโก้เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเล่าเดี๋ยวพี่ช็อกโก้จะมาเล่าให้น้องๆฟังกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ช็อกโก้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ